คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
มาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับทุกคน คืนนี้เนี่ยจะมีโปรแกรมฟุตบอลที่กลับมาสู่ภาวะปกติละ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เลื่อยมาจนถึงช่วงกลางสัปดาห์มันเป็นโปรแกรมทีมชาตินะ แต่สัปดาห์นี้นะครับ คืนนี้คืนวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟุตบอลลีกกลับมาแข่งขัน เพราะฉะนั้น เพียบนะครับ โปรแกรมแข่งขันเพียบเลยนะครับ ถ้าตามที่โชว์อยู่เนี่ยมีไล่ตั้งแต่ เจ ลีก ญี่ปุ่นเลยนะครับ ช่วง สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ยาวๆนะครับ จริงๆก็มีฟุตบอลไทยลีกด้วยนะครับ วันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณ หกโมงเย็นมีอยู่ สี่ คู่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องของเอ่อโปรแกรมเนี่ย เดี๋ยวอัตราการต่อรองผมคิดว่า มันน่าจะมาใกล้ๆนะ เดี๋ยวดูซิว่ามาหรือยังนะครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นบอลไทยเนี่ยจะมาช่วงแบบใกล้ๆเตะนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นในยุโรปนะทุกคน คืนนี้ก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ อัดกันเน้นๆเลยนะครับ ให้หายคิดถึงเลยนะ ตั้งแต่ หกโมงครึ่งนะคู่แรก คริสตัลพาเลซเจอสเปอร์ แล้วก็มีอาร์เซนอลกับนอริช โอ้โห เดี๋ยวอาร์เซนอลเดี๋ยวต้องดูว่าจะ ควานหาชัยชนะแรกเจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ใครที่เป็นแฟนปีศาจแดงเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้คริสเตียโนโรนัลโดจะได้ลงหรือเปล่านะ เจอกับนิวคาสเซิล เลทเปิด สอง ลูกเลยนะ เออ นะฮะ แล้วก็แมนซิตี้ไปเยือนเลสเตอร์ แล้วก็เชลซีเจอวิลล่าก็น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้ยังมีกันเชลซีเรียอิตาลีด้วย ทีมใหญ่ๆก็มียูเวนตุสนะฮะที่มีโปรแกรมแข่ง ลาลิก้าสเปนมีสองคู่สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ ห้าทุ่มครึ่ง คู่หนึ่งเลบันเต้กับบาเยกาโน แล้วก็บิลเบาเจอมายอร์กา นะ บุนเดสลีกาเยอรมันก็มีนะครับ คู่ใหญ่ก็ น่าจะเป็นเลเวอร์เจอดอร์ทมุนด์นะ แล้วก็ส่วนบาเยิร์นมิวนิกก็ไปเยือนไลซิกก็น่าสนใจเหมือนกันคู่นี้ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ ลีกฝรั่งเศสก็มีนะ เอาจริงลีกใหญ่ๆเนี่ยกลับมาพร้อมละ ผมเลื่อนดูก่อนว่าไทยลีกเรา เปิดหรือยังนะ เผื่อแฟนบอลเนี่ยอยากจะเชียร์ บอลไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีจริงๆมีหลายคู่นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแฮนดิแคปจะเปิดหรือยัง แต่ถ้ายังไม่เปิดเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูในช่วงที่ใกล้ๆเตะก็ได้นะ เพราะว่า บอลเนี่ยมันจะคิกออฟเริ่มกันตอนประมาณ หกโมงเย็นนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ อุ้ยโปรแกรมเพียบนะทุกคนดู ถ้าตามตรงนี้มีตั้งสี่ร้อยห้าสิบสามคู่อะ <laughs> เยอะมากนะครับ วันนี้บอลเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็ดูดิ ถ้า ตามตารางที่ให้ดูเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ดิ โห บอลบราซิลอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะ เออ มาไล่ดูกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองแอดไลน์เข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ก็โชว์อยู่แล้วนะ ในแท็บด้านล่าง แล้วก็ ตรง ลิงก์ใต้ ใต้คลิปเนี้ย เดี๋ยวผมก็แปะตัว ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้วย เพื่อนๆก็แอดไลน์เข้ามา แล้วก็มาเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะ สำหรับใครที่เป็นคอฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ ทีนี้ผมจะพามาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนนะครับ ผมเนี่ยถ้ามีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ยังไงผมก็คิดว่าจะต้องมาที่ ลีกของ อังกฤษก่อนนะครับเป็นลีกชั้นนำที่แฟนบอลชาวไทยแล้วก็ติดตามกันเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะผมขอจิ้มไปที่คู่ดึกสุดแล้วกันนะครับเป็นการเจอกันของเชลซีเล่นในบ้านนะครับสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือแอสตันวิลล่า น่าสนใจนะครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากคู่นี้จะคิกออฟกันตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับนี่ห้าทุ่มครึ่งนะครับมาดูแฮนดิแคปกันนะครับทุกนี้เปิดออกมามีอยู่สาม rate ด้วยกันนะครับก็มีเชลซีนะครับต่อที่หนึ่งลูกครึ่งอันนี้บังคับมีเม็ดสองนะครับแล้วก็อีก rate หนึ่งก็คือหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับ rate ขยับลงมานิดนึงนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นี่สูงเลยนะครับก็คือลูกครึ่งควบสองนะครับต้อง สองประตูยังเฮไม่สุดนะสำหรับ rate นี้นะครับส่วนข้างๆเนี่ยมันจะเป็น rate จ่ายนะครับทุกคนอ่ะอย่าง rate ที่บังคับมีสองประตูเนี่ยของเชลซีจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะเชียร์หนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยเลยนะครับได้เต็มนะครับแล้วก็ถ้าเชียร์วิลล่า rate เนี้ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะฮะก็มีแบ่งกันด้วยนะครับส่วนลูกควบลูกครึ่งเนี่ยฝั่งเชลซีจ่ายอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายตัวนี้ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ถ้าเชียร์วิลล่าจะจ่าย ลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็คือจ่ายเต็มนะครับถ้าเลือกเล่นเลือกเชียร์วิลล่าใน rate นี้เออนะฮะก็มันก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับอย่างลูกครึ่งควบสองของเชลซีก็จ่ายเต็มนะนี่จ่ายเต็มแต่ถ้าฝั่งวิลล่าจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับใครถนัดบอลต่อใครถนัดบอลรองก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็ตรงที่สกอร์ over ครับทุกคนมีสองลูกครึ่งควบสามที่เปิดออกมานะครับแล้วก็มีสามลูกด้วย อ่าแล้วก็รวมไปถึงสองลูกครึ่งนะครับโอ้โหสกอร์สูง ต้องยิงมีสามประตูหรือสี่ประตูรวมกันอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อตรงนี้นะเป็นเชียร์เชลซีชนะนะครับ หนึ่งจุดสามสอง ที่จ่ายแล้วก็วิลล่าจ่ายอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่ก็เปิดเป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะครับอ่า เอ่อเราถัดมาดูตรงนี้หน่อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นครึ่งแรกนะทุกคนครึ่งแรกเนี่ยเปิดออกมาให้เชลซีต่อปอนะต่อเสมอ เออไม่ใช่ต่อบอลโทษทีต่อครึ่งควบลูกนะครับอันนี้เป็นครึ่งแรกแล้ว rate จ่ายเต็มนะครับส่วนตรงเนี้ยครึ่งลูกนะครับบังคับชนะในครึ่งแรกจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตรงนี้ฮะ เออจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ก็โอเคนะครับบังคับชนะในครึ่งแรกนะครับเพื่อนๆก็ต้องคิดดูว่าเออจะมีประตูหรือเปล่าอันนี้สกอร์สูงครึ่งแรกนะครับมีหนึ่งลูกแล้วก็ลูกควบลูกครึ่งนะสกอร์สูงครึ่งแรก เลือกได้นะครับ เชียร์เชลซีชนะครึ่งแรก หนึ่งจุดเจ็ดหก ถ้าเชียร์วิลล่า เจ็ดจุดแปดศูนย์ มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สองจุดสี่แปด นะครับอันนี้คือเกมคู่ทีเด็ดบวกสิบที่จะหยิบยกมาฝากกันนะครับดูจาก rate ดูจากอัตราการจ่ายอะไรต่างๆแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับส่วนมุมของผมผมขอเช็คตรงนี้ก่อน ผลงานนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ก่อนจะเบรกทีมชาติเชลซีเนี่ย ลงเล่นไปแล้วสามเกมก็คือมีชนะพาเลซนะครับ สามศูนย์ นะครับบุกชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ แล้วก็บุกไปเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้ได้รับคำชมเยอะนะโดยเฉพาะ เกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเหลือสิบคนด้วยแต่ก็สามารถยันอยู่แล้วก็เก็บหนึ่งแต้มได้นะครับส่วนวิลล่าเนี่ยเอาจริงๆพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มที่ไม่ได้ ก็เหมือนดีขึ้นนะครับหลังจากที่เกมแรกนะไปเปิดสนามนะฮะเปิดฤดูกาลเนี่ยแพ้วัตฟอร์ดนะสองประตูต่อสามแล้วก็คืนฟอร์มชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ แล้วก็มีไปชนะเอ่อ บาโลใน ลีกคัพด้วย หกศูนย์ นะครับแล้วก็ล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติก็เสมอกับ เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง เอาจริงภาพรวมมันอาจจะยังไม่ถึงกับว่าดูดีมากนักนะครับอ่านดูสามเกมของวิลล่าได้สี่แต้มเชลซีเจ็ดแต้ม นะครับมันก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับทีนี้คู่นี้ดู head to head การเจอกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อในปีที่แล้วนะครับที่เจอกันเนี่ย ก็ไม่ขาดนะครับวิลล่าเนี่ยชนะเชลซีได้ด้วย นะครับแล้วก็ที่บ้านของเชลซีอ่ะเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ มันก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับสถิติ ที่ผ่านมายิงกันไม่ค่อยขาดนะครับจะมีนู่นอ่ะปีสองพันสิบหกอ่ะที่เชลซีบุกชนะวิลล่า สี่ศูนย์ อ่ะอันนั้นจะดูแบบว่ายิงขาดลอยหน่อย นะครับ อ่ะก็ทีนี้นะครับเมื่อดูจาก ภาพรวมนะครับเรื่องของแฮนดิแคปนะครับบังคับมีเม็ดที่สองสำหรับเชลซีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมก็มองว่าอาจจะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับผมว่า ถ้าชนะเชลซีอาจจะเฉือนได้แต่คงไม่น่าจะ ยิงแบบทะลุเกินสองประตูอยู่แล้วนะครับอาจจะประคับประคองให้เออเก็บสามแต้มนะแล้วโปรแกรมในสัปดาห์นี้มันเพิ่งจะกลับมาจากทีมชาติด้วยนะตัวผู้เล่นอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องมาเช็คดูว่าเออมันจะฟิตมันจะพร้อมสมบูรณ์จริงหรือเปล่าแต่ว่า ถ้ามองถึงผู้ชนะเชลซีเนี่ยผมว่าเต็มที่แค่เฉือน นะครับวิลล่าดีพอที่จะ ยื้อได้สนุกในเกมนี้นะครับแล้วไม่แพ้ขาดเพราะฉะนั้นบอลรอง เชียร์วิลล่าน่าจะเป็นอะไรที่ ได้ลุ้นได้เฮมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวกสิบของผมผมก็ให้เลือกเชียร์แอตตันวิลล่าครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ